มาชมบรรยากาศสงกรานต์วันที่ 14 เมษายน รถทุกคัน เต็มไปด้วย ผู้ที่รักความสนุกสนานนะคะ รถทุกคันมุ่งหน้าสู่ลานย่าโมนะคะ ทุกคนเปียกปอนไปด้วยน้ำนะคะ แถวหน้าบ้านชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำที่สาดกันนะคะ เห็นไหมคะรถทุกคันมุ่งหน้าสู่ลานย่าโม สนุกสนานกันมากเลยค่ะ เทศกาลสงกรานต์ที่นครราชสีมาค่ะ สนุกสนานคลึกครื้นมากค่ะ คุณผู้ชม
ไม่ทันไม่ทัน <chuckles>
น้องๆสนุกกันมากเลยค่ะ ที่นี่ ประเทศไทยนครราชสีมาค่ะ ประเพณีที่สนุกสนานรื่นเริงนะคะ ไม่มีที่ใดในโลกนะคะ มีที่เมืองไทย ที่เดียวใช่ไหมคะแบบนี้ นี่แหละคือเทศกาลสงกรานต์เมืองไทย นี่ขนาดถนนซอยนะคะ ถ้าถนนในเมืองแล้วก็รับรองเลยนะคะว่าสนุกกว่านี้หลายเท่าเลยล่ะค่ะ เชิญทุกท่านมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ